สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต ไก่นะคะ ได้3อาทิตย์พอดีค่ะ โตเร็วมากนะคะ Hello, today we update about the chicks. 3 weeks already, growing very quick. 300 chicks. ไก่นะคะ300ตัวค่ะ ไก่ไฮบริด นะคะ จะเป็นสีขาวอวกลวกเนาะไก่อันนี้ ที่เรามีตัวใหญ่ๆมันจะเป็นโรสไอแลนด์ อันนี้ไฮบริดโอ้อย่าออกมาอย่าออกมา อาหารที่ไก่กินนะคะ ตอนนั้น3อาทิตย์ที่แล้วยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ เราจะเอาอาหารให้ไก่นะคะ หิวมากไก่หิวไก่หิวโอ้โห ไก่รุมไก่รุมอเล็กซานเดอร์ เรียนออนไลน์ไม่ได้มา แข็งแรงมากเลยนะคะไก่ The chicks very healthy chicks. โตไวมากนะคะ เริ่มเปิดประตูนะคะ ให้ออกมาประมาณ6ตัวเองค่ะไก่300ตัว รู้สึกว่าตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะคะกำลังจะเข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปเอาเข้ามาค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะอากาศดีค่ะฝนไม่ตก ไก่โรสไอแลนด์นะคะโรสไอแลนด์นี่จะแตกต่างกับไฮบริดไฮบริดจะสีขาวเนาะ จะสีขาวค่ะ เปิดประตูให้นะคะแต่ก็ทยอยออกมายังไม่คุ้นเคยกับพื้นดิน เรากำลังจะทำให้ไก่เป็นไก่อารมณ์ดีนะคะจะเริ่มเปิดประตูให้ไก่ออกมาเดินเล่นแล้วค่ะ อันนี้นะคะผักตำลึงค่ะ ปลูกไว้ให้ไก่นะคะ เข้ามาลอดเข้ามา ลอดป่องลอดป่องเย้ลอดป่องเข้ามาแล้ว ไก่ตัวใหญ่นะคะโรสไอแลนด์ฝั่งโน้นนะคะก็เอามาทดลองเลี้ยง50ตัวค่ะ ทีนี้เราก็เอาไฮบริดมา300ตัวนะคะ ได้3อาทิตย์ ไก่แข็งแรงดีค่ะ อันนี้ด่างเขียวนะคะ เวลาตอนค่ำๆนะคะก็จะเอาไก่เข้าไปป้องกันยุงนะคะไม่ให้ยุงกัด อ๋อพักกันล่างออกไปแล้วพักกันล่างออกไปละ ภาษาอีสานนะคะหลั่งออกไปภาษาไทยเขาหมายถึงว่าวิ่งกรูออกไปนะคะ เริ่มไปสัมผัสธรรมชาติแสงแดดแล้วค่ะ เริ่มปรับตัวแล้วนะคะ3อาทิตย์ Alexander Thai Farm แนะนำนะคะ ถ้าจะเลี้ยงสัก10ตัวอย่างนี้ค่ะ50ตัวเลี้ยงไว้ค่อยๆดูการเจริญเติบโตของเขานะคะเปลี่ยนน้ำค่ะ เปลี่ยนน้ำให้สะอาด ทำความสะอาดคอกนะคะ แล้วก็ให้เขาเดินเล่น ข้างนอกค่ะ แต่อาหารน่ะ พวกผักยังไม่เอาให้กินนะคะรอให้เขาโตกว่านี้ก่อน ก็จะมี ต้นกล้วยนะคะมาหั่นให้กินใบตำลึง หรือจะเป็นต้นเป็นข้าวโพดเป็นข้าวเปลือก อย่างเงี้ยค่ะ เราได้มาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ผ่อนคลายดีนะคะไม่ต้องไปซีเรียสมากมายค่ะ ถ้าใครอยากเลี้ยงไก่ไข่ อารมณ์ดีนะคะก็ลองกันดูค่ะ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำ เราได้ดูไก่ทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบ Alexander Farm ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ